สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักและเคารพครับ เรามาติดตามเรื่องราวข่าวเกี่ยวกับเรื่องของการบุกรุกพื้นที่เขานางหงส์นะฮะ จังหวัดพังงากันต่อ หลังจากที่เราได้มีการนำเสนอไปแล้วเนี่ยนะ ว่าพื้นที่ที่ถูกการบุกรุกเนี่ย น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่รัฐนะและเป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของป่าไม้นะครับ จากนั้นนะฮะเราได้มีการนำเสนอเรื่องราวข่าวไปเป็นที่เรียบร้อย ปรากฏว่าเราได้รับเรื่องนะฮะรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติม เรื่องของการตรวจสอบการรุกพื้นที่ที่เขานางหงส์หมู่ 3 ตำบลทองหลางอำเภอทับปุดจังหวัดพังงานะฮะ เรื่องนี้ได้มีการทำหนังสือเรียน ไปยังผอ.สบอ.5 โดยลงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2566 ตามที่ขปส.น้ำตกสองแพรกนะจังหวัดพังงา ได้รับคำสั่งให้ตรวจสอบพื้นที่บุกรุกเขานางหงส์ ตำบลถ้ำหลวง ตำบล ถ้ำทองหลาง อำเภอทับปุดจังหวัดพังงา บริเวณพิกัด 8.536508 E 98.559764N บริเวณยอดเขานางหงส์ตำบลถ้ำทองหลางอำเภอทับปุด จังหวัดพังงานั้น <coughs> เขตได้เข้าตรวจสอบแล้วเมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2567 ตั้งแต่เวลา <coughs> 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาเศษ พบมีการบุกรุกเบิกทำถนนด้วยรถแบ็คโฮ จำนวน 2 เส้นทาง ขณะตรวจสอบไม่พบรถแบ็คโฮพื้นที่ตรวจสอบอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ เทือกเขาหรา สูงห่างจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ <coughs> ขออภัยครับ ห่างจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า น้ำตกสองแพรก และอุทยานแห่งชาติเขาหลัก ลำรู นะประมาณ 10 กิโลเมตร ปรากฏดังนี้ 1 เส้นทางที่ 1 กว้างประมาณ 4 เมตรยาวประมาณ 300 เมตร ห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ 270 เมตร พิกัดเริ่มต้น 0451684 0943764 พิกัดกลาง 0451725 0943820 พิกัดปลายเส้นทาง 0451712 094 3865 2 เส้นทางที่ 2 กว้าง 4 เมตร ยาวประมาณ 230 เมตร ห่างจากถนนเพชรเกษมประมาณ 40 เมตร พิกัดเริ่มต้น 0451 399 094 3573 พิกัดตรงกลาง 0451 381 094 37 3576 ส่วนเส้นทางเดิมทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ยาวประมาณ 300 เมตร เป็นเส้นทางเก่าที่รกร้าง บางจุดรถยนต์ไม่สามารถผ่านไปได้ และขณะนี้ 15 นาฬิกาทราบว่าได้มีกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ตำรวจป่าไม้และเจ้าหน้าที่จากกรมป่าไม้ เข้าตรวจสอบพื้นที่ดังกล่าวแล้ว จึงเรียนมาเพื่อโปรดทราบ นายอุเทน สิริภูวดล เจ้าพนักงานป่าไม้ชำนาญงาน ทำหน้าที่หัวหน้า รักษา พันธุ์สัตว์ป่าน้ำตกสองแพรกจังหวัดพังงา ครับนี่คือการเรียนไปยัง ทาง หน่วยงานที่ เป็นผู้บังคับบัญชานะเรียนผอ.สบอ. 5ครับนี่คือสิ่งที่เห็นได้อย่างชัดเจนว่าการรุกป่าการทำลายป่านั้นนะ เราไปโทษชาวบ้านทั้งหมดเลยไม่ได้ เหตุก็เพราะว่า หากทางเจ้าหน้าที่รัฐและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ย ร่วมกับนายทุนดำเนินการ นะจะไม่สามารถบุกรุกป่าได้เลยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว นะครับ จากเขาใหญ่สู่พังงา นี่คือความ อัปยศความอดสู ของเจ้าหน้าที่รัฐ เห็นได้อย่างชัดเจน และยังมีอีกหลายๆเรื่อง ที่เป็นเรื่องแบบนี้นะฮะ ไว้ผมจะทยอยนำมาเสนอ นะครับสำหรับวันนี้ กับผมเต่านินจา ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ